ลืมเขาใหญ่นะอย่าลืมนะ เฮ้ย เฮีย เชียเอ้ย มินดี้ซาตู มินดี้ซาตูวิ่งขึ้นมา เฮ้ยบังไว้บังไว้บังไว้
ยังไม่ได้เมาไม่ได้เมา
เชียเอ้ยเขาได้ใหญ่ เฮ้ยต้องได้คืน
เฮ้ยเฮ้ย
And now, ladies and gentlemen, we have 3 3-minute rounds of flyweight Muay Thai.
โอ้
And when the action begins, your referee in charge, Mr.
สูงใหญ่ด้วยดิ โอ้
Olivier Coste.
สูงเขาใหญ่หมายถึงกรรมการนะ
Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Team Mini Center and Team Chingiz Allazov, with a fight record of 19 wins and 3 losses, an 86% win rate, representing Azerbaijan, Akif King Gulzada.
เฮ้ยมันทำไมมันใหญ่จังวะ น้ำหนักมันเท่ากันไหมเนี่ย น้ำหนักเท่ากันเหรอ
Thailand!
มาดูยกที่หนึ่งครับเจ้าเสือใหญ่กับอาคีฟครับ สอนนิจพันธ์จากทีมและทีมมินิส่ตูครับผมวันนี้
เจ้าเสือใหญ่เจ้าเสือใหญ
เราจะได้รู้ว่าโอ้ทำไมโอ้เล็ก ทำไมตัวเล็กกว่าเขาเยอะจังวะ
ไว้หน่อยเดียวหน่อยเดียวหาเส้น
เราได้เปรียบเล็กใช่ไหม
เราได้เตี้ยไว้เราได้เตี้ย
เตี้ยตันเตี้ยตัน
เราได้เตี้ยเราได้เตี้ย
เราได้เตี้ยเราได้เตี้ย
เราได้เตี้ยด้วยเล็กด้วย
สูสีเราได้เตี้ยเราได้เตี้ยเราเหลื่อมอยู่ โอ้โห
ขาตันกว่า
นี่ว่าวะก็ยังไงเหรอวะ เอาให้ลงอ่ะสู้ๆเชียร์ไทยเชียร์ไทย โอ้ใหญ่แห้งว่ะโอ้บางหนึ่งหนึ่งหน่อยบางหนึ่ง
ใหญ่นะวะ ผู้ใดเปรียบห้อย
ทีมงานวันไม่ต้องถามว่าน้ำหนักเท่ากันจริงเหรอ
ยากว่ะ ใช่
ถ้าช่างก่อนหนึ่งวันไง
อ๋อก็ยังตัวใหญ่เลยวะ
ใหญ่จริง
เราอ๋อเราได้เล็กเนาะ
มวยจังหวะสองมวยจังหวะสอง
เราได้เล็กเราได้เปรียบอยู่
ได้เล็ก เราได้เล็กได้เตี้ยด้วย
รอดักสวยๆเอ้า
เฮ้ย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  การจะตกการจะตก ระวัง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 อยู่ได้แล้วโดนหมัดแล้วโดนหมัดแล้ว เต้นหน่อยเต้นหน่อยเช้าเช้ายังไม่ตื่น ใจเย็นเจ้าเสือใหญ่ฮะเจ้าเสือใหญ่กับอาคีมฮะโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่าแลบลิ้น
กูชอบรอยยิ้มมากเลยอ่ะ
นิ่ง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  คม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  นิ่ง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  ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้คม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 
เอ้ย
หลบได้หลบได้หลบหมัดได้ อย่าไปบวกหมัดอย่าไปบวกหมัดมั่วระวังระวัง ใจเย็นใจเย็นนิ่งๆ
เอาดีๆเจ้าเสือใหญ่
โอ้โหคม
เฮ้ยนิ่งๆนิ่งๆเอาดีเจ้าเสือใหญ่พ่อป่าคว่ำนะ
ป่าคว่ำ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนิ่งๆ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 เขาได้ใหญ่วะเนี่ย
ใหญ่
เขาไม่เดินด้วยนะเขาดักแล้วเขารอดักนะ
เขารอดักเพราะว่าเดินเข้าไปโดนไง
เขารู้ว่าเขาเดินไม่ได้
ไม่เป็นไร
เจ้าเสือใหญ่
เราได้เล็กเว้ย
เราได้เล็กเราได้เล็ก
อ่ะ เตะกันแค่เฮ้ย เตะแน่นทุกกันนะวะ
แม่ง
คู่นี้ต้นยกไปยกนะ ดี footwork ดี footwork ดี ระวัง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 เขาทิ้งทั้งตัวนะใจเย็นระวัง
แมงเบิดหัวอะไรอ่ะ
เขาทิ้งทั้งตัวนะอย่าลืมเขาใหญ่นะอย่าลืมนะ เฮ้ย เฮีย เฮ้ย
โดนเลย
มินดี้ซาตู มินดี้ซาตูวิ่งขึ้นมา เฮ้ยบังไว้บังไว้บังไว้
ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
เฮ้ยเขาได้ใหญ่ เฮ้ยต้องได้คืน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียเสือใหญ่
ได้ใหญ่เนี่ย โอ้ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว กันไว้อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เอาอย่ามั่วอย่ามั่ว เฮ้ย โอ้ เฮียโดนเอ้ยโดนแบบหนักๆเลยอ่ะ
มันสูงเว้ย
ไม่จะมาเสยอ่ะโอ้ ยกที่สองครับโอ้โหเมื่อกี้นี่โดน
ต้องเดินแล้วแหละต้องเดินแล้วแหละ
เสยขึ้นไป เจ้าเสือใหญ่มาเดินจังหวะนี้
เขาดักเขาดัก
เขาดักเอาเฮ้ยตัวใหญ่ถอยเฮ้ยตัวใหญ่ถอย เอาเลยไม่มีอะไรเสียแล้วใส่เลย คนไทยพร้อมเชียร์ คนไทยพร้อมเชียร์ มันทั้งเร็วทั้งใหญ่นะไอ้นี่ มันเล็กกว่าเขาเยอะว่ะ เวลาเขาโดนเขาไม่เจ็บว่ะดิเวลาเราโดนเราเจ็บ เนี่ยเตะมาเขาไม่เจ็บ เตะไป เฮ้ยโดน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  เร็วมาครับจังหวะนี้เจ้าเสือใหญ่เดินใส่เลย เดินใส่เดินใส่เดินใส่มาดูว่า อาทิตย์โอ้ใช้แผนตีหัวเข้าบ้านแล้ว เจ้าเสือใหญ่ต้องเดินให้สุดนะฮะ เตะขาโอ้ เฮ้ย
กระจับกระจับ
เอ้ยโอ้โหเขาลอยแล้ว ใช้ตีหัวเข้าบ้านแล้ว รอจังหวะดักสวยๆของอาคีฟ จากทีมนินสโต เตะขาข้างล่าง เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ ติดตัวต้องติดตัวต้องติดตัว ต้องติดตัวเดินใส่เลย ติดตัวเลย โอ้ เขาได้ใหญ่ว่ะ ติดตัวติดตัว
ขอคืนก่อนนับหนึ่ง
มันต้องติดตัวมันต้องติดตัว ติดตัวเดินให้เร็วโอ้เดินไม่เร็วโดนเลยเดินไม่เร็วโดน โอ้เดินไม่เร็วโดนโดนอีกแล้ว โอ้โดนอีกแล้วโอ้ เจ้าเสือใหญ่สู้ๆเดินเข้าไป โอ้เดินช้า ยังเมาอยู่หรือเปล่าเจ้าเสือใหญ่ เออจุกแล้วจุกแล้วโอ้เห็นไหมเวลาเขาคืนมาแต่ละทีเราเจ็บอ่ะ มันตัวใหญ่กว่ากันหลาย เวลาเขาโดนเขาไม่เจ็บมาดิ เวลาเขาโดนเขาไม่เจ็บเวลาเราโดนเราเจ็บโอ้ มันแบบไปฝึกหมัดมาแบบ เจ็บๆเลยอาทิ
เจ็บท้อง
เดินไปแล้วจุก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 ต่อยท้องเอาต่อยท้องเอาโอ้ยเนี่ย
จุกแล้วจุกแล้ว
มันคืนแต่ละดอกมันคืนแต่ละดอกอะดิ
จุกแล้วจุกแล้ว
โอ
จุกแล้วจุก้แล้ว
ย มาว่ะ เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วได้เรื่องเดินเร็วได้เรื่องเดินเร็วได้เรื่อง
จุกแล้วจุกแล้ว
เดินเร็วได้เรื่อง เดินเร็วได้เรื่องเดินเร็วได้เรื่อง เดินเร็วเดินเร็ว
มันยุบเร็ว
เดินเร็วเดินเร็ว
จุกแล้ว
เดินเร็วเดินเร็วโอ้ เอ้ยโอ้ โคตรมันยกสอง